โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Minecraft All The Mod 10 Part ที่ 3 กันแล้วนะครับผม part นี้เราจะไป ลง dungeon กัน เย่ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมชุดผมถึงเป็นอย่างนี้ พอดีว่าผมไป มันจะเป็นต้นไม้ประมาณนี้ จะอยู่กลางทะเล ซึ่งข้างในมันจะมีชุด พวกนี้ให้อยู่ เป็นชุด เวทมนต์อันดับแรกเราต้องการอาหารจำนวน มากมากเลยแหละ เราก็เลยจะต้องใช้ เตาเผาในการเผา ซึ่งเตานี้มันช้าไปฮะ เราสามารถทำ อันนี้ได้ แล้วก็ไปขั้นนี้ได้ ผมกำลังคิดว่าเราจะสร้างบ้านยังไงดีนะ กำลังคิดว่าจะเอาตรงนี้เป็นฐานของเรา มันอยู่ใต้น้ำตรงนี้มันสวยมากเลยนะ แต่ว่า เอาไว้ก่อน ครับ มันยัง ไม่ใช่เรื่องตอนนี้ เป็นเรื่องของในอนาคต น่าจะพอแล้วมั้ง9 อัน โอเค โอเค อันนี้ ต่อได้ไหม ต่อได้ ต่อได้อีกไหม โอ้ ไม่ได้แล้วอ่ะ น่าจะสุดแค่นี้ มันเร็วขึ้นไหม มาดูกัน เราจะเผาเนื้อ ปึ๊บ เราสามารถทำสปีดได้นะ นี่ มันก็จะเร็วขึ้น เร็วขึ้น ปึ๊บ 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 เห็นปะ เร็วขึ้นเยอะเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไป อยากรู้ว่าขนมปังเราเผาได้ปะ ไม่ได้ โอเค let's go ไปลุยกันเลย มันจะเป็นชั้นเป็นชั้นไปนะ ซึ่งชั้นแรกๆอะมัน ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ชั้นแรกๆเราน่าจะสบายๆ ก็ยิงไปก่อน ให้มันเป็นการไปปักไฟ เพื่อไม่ให้มอนเกิด แล้วก็ทุบ โอเค เก็บของ เก็บทุกอย่าง เก็บทุกอย่าง แล้วก็ชิปซี เห็นไหมว่าเรามี พาร์ทที่แล้วเราทำแบบที่เก็บของแล้วก็เนี่ยเก็บเลย เก็บไปเลย เห็นไหมนี่แหละ ที่ผมบอกว่ามันดี ก็คืออย่างนี้ แล้วก็มีตัวนี้ยิงไฟแล้วก็ยิงไปเลย ยิงไปรัวเลยไกลๆปักไว้ก่อน ไม่ให้มอนมันเกิด แล้วก็เก็บของ Ender Pearl ของดีนะ ต้องการเลยแหละ ไป สำรวจต่อครับ ห้องไหนที่มันตันเราก็กลับ โอเคทางนี้น่าจะเคลียร์แล้วนะ หรือทางนี้ โกงมันเยอะมากอะ โอ้ ของนี้ดีนะ 24พอมีซอมบี้มาใช่ไหมเราก็ใช้ตัวนี้ มันเป็นออกของที่ drop ได้จากมอนทั่วไปเลยได้จากดันทั่วไปเลย ก็มันจะมีกล่องแบบตาม ดันอะไรเงี้ยเราก็ไปเก็บมาได้ เป็นบ่อ ไม้ทรายเนาะ แรงมากแล้วก็ โหดมาก ช่วยเราได้เยอะเลยช่วงต้นเกม โอเคเราเจอทางลงแล้วอันนี้คือทางลงไปชั้นต่อไปอุ้ยอุ้ย นี่ตายซะ โอเคเราลงไปชั้นต่อไปเลยดีกว่า ผมเพิ่งได้รองเท้านักวิ่งมา เอาเป็นรองเท้าที่ถ้าเกิดเราวิ่งปุ๊บเราก็จะพูดโคตร สุดยอด โอเคผมก็จะสำรวจดันเจี้ยนนี่แหละไปเรื่อยๆเนาะไม่ได้มีอะไรละ ไว้เดี๋ยวเจออะไรที่มันพิเศษพิเศษเดี๋ยวค่อย กลับมาแล้วกันเนาะ ฮะ อะไรอ่ะทำไมมันบินกลับมาทำ มันบินกลับมาทำร้ายเราอ่ะ โอ้โหอันตรายอยู่เนาะ โอเค ไปลงไปชั้นต่อไปกัน สังเกตว่าถ้าเกิดลงมาเรื่อยๆมันก็จะยิ่งแบบบล็อกก็จะยิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ดันเจียนพวกนี้ แล้วแน่นอนนะผมมอนก็ต้องโหดขึ้นนะ นั่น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  โอเคชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วครับผม ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายละ ชั้นเนเธอร์ ชั้นนี้แหละเป็นชั้นที่มอนจะค่อนข้างโหด ซึ่งตอนนี้เราก็เคลียร์ดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ก็ไม่น่าเหลืออะไรละ ก็ของก็ได้มาค่อนข้างเยอะ มากลับบ้านกันเลยดีกว่า ได้เวลาไปนรกกัน ไปหา Nether Fortress โอเค ตอนนี้เราได้แหวนวิเศษมาก็คือ Fire Ward Ring แหวนนี้จะทำให้เราแบบ สามารถว่ายในลาวาได้ นะครับ โอ้ สุดยอด ตอนนี้ผมหา Nether Fortress ไม่เจอเลย มันไปอยู่ไหนหมด ปกติมันต้องเจอง่ายสิ ไม่เจอเลยนะ ลัดเลาะไป เดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนที่ผมเจอ Nether Fortress เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างเสียเวลา โอเคครับผมตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ วิ่งหาจนเจอแล้วนะครับใช้เวลาไป นานพอสมควรเลย นะครับผม เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว เป้าหมายของเรา เอ้ เราก็จะลงไปเอากันเลย หยิบแล้ววิ่ง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 เกือบตายแล้วน่ะ ไอ้หมูเวน ซึ่งพวกนี้ก็ผมก็ได้มาระหว่างที่วิ่งมานะครับผมเจออะไรก็เก็บเก็บเก็บอ่ะโอ้ย อย่า อย่า มันคือมอนระดับพิเศษอ่ะ กล่อง อุ้ย เปิดมาก็เจอของดีเลย โอเค เอาทุกอย่าง อันนี้ก็คือ codex tier 1นะ มันเหมือนเป็นเราสามารถเรียนรู้เวทมนต์ tier 1ได้ ถ้าเกิดว่าเราเจอแล้วเราก็คลิกขวาปุ๊บ เราก็จะได้ reset reset ก็คืออันไหน อันนี้ว่านี่นี่นี่อันนี้ ซึ่งก็ถ้าใครเจอก็ เก็บไว้นะครับ แล้วก็เก็บทุกอย่าง กลับเข้าไปเลย ว้าว เปิดกล้อง ได้หนังสืออะไรมา Dark Fire Flash Freeze เฮ้ย เหมือนเป็น สมุดโจมตีวิเศษหรือเปล่า ลองยิงดู โย่ ว้าว ว้าว เหมือนผมจะเจอ ของเล่นพิเศษนะ เปิด อะไรอะ Enchanted Voodoo ของอะไรไม่รู้เก็บมาก่อน โอ้ แล้วเหมือนมันใช้มานาค่อนข้างเยอะนะเนี่ย การโจมตีแต่ละทีเนี่ย แค่ยิงอะ อยากโดนเหรอ นี่ ไม่ตาย เฮ้ย ตาย โอ้ย <laughs> อะไรวะนะ ฮะ เฮ้ย Waystone นี่ไง อันนี้คือ Black Waystone เก็บไว้ ปราสาท Piglin เหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจปราสาทต่อเนาะ เราฟาร์มอันนี้ไปแป๊บนึงก่อน ได้อะไรมา Molten Core ทำอะไรได้ เอาไปสำรวจปราสาทอีกก่อนนะ ปราสาทเรายังไม่ได้เข้าไปเลย ไป สำรวจ เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่าง ไข่มาตี นี่ไง เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่าง ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นปราสาท Nether ที่ไม่ค่อยมีอะไรเลย เฮ้ยอยากไปปราสาท หอคอย Piglin นั่นเหมือนกันนะ ฮัลโหล โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ มันโกงอ่ะ ไม่น่าเลย ไม่น่าห้าวเลย ไม่น่าห้าวเลยอ่ะ ก็จะไปคิดว่ามันจะแรงขนาดนั้นอ่ะ ตายตรงไหนอ่ะ ตรงนู้นเหรอ โดดลงไปเลย ขอโทษครับ ไม่ห้าวแล้ว มันแรงมากเลยอ่ะ นี่ มา มาดิ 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 เลือดมันตั้ง50อ่ะ โอ้เลเวลหายหมดเลยอ่ะ มันมีของไหมอ่ะ อยากได้ของอ่ะ แค่นั้นเลย โอเค กลับก็ได้ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ได้สมุดระดับ2ขั้น2เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละใช้ obsidian ประมาณนี้ แล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ เอามาเลย โอเค ขั้น2 สมุดขั้น2ทำอะไรได้บ้าง ก็ นั่นแหละครับ tier 2เนาะ เดี๋ยวเราไปที่ base เฮ้ย นี่มัน base ของเรากันก่อน tier 2ก็คือ เราก็สามารถทำนี่แหละ พวก tier 2ได้ สิ่งแรกที่ผมอยากจะทำก็คือเจ้านี่ครับผม Lux ก็คือการเอาโชคดี ต้องใช้ตีนกระต่าย เรามีไหมเนี่ย Rabbit Food ไม่มีหรอ Rabbit Food ไม่มีครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างเจ้าตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเจ้า Source Link เนาะมันก็คือที่เก็บมานาของเรานั่นเองนะครับก่อนหน้านี้ลองไปทำของอีกแบบหนึ่งเนาะที่มันจะได้ไวกว่านี้แต่ว่าเหมือน mod มันจะเปลี่ยนไปนะครับมันก็เลยใช้งานไม่ได้แล้วก็เลยมาเปลี่ยนเป็นแบบดั้งเดิมดีกว่านะครับผมแบบนี้ก็คือเจ้า เราก็จะใช้ตัวนี้ครับผม Agronomic Source Link นะครับผมเจ้าตัวนี้ มันก็จะเก็บพลังงานจากการเติบโตของพืชผักของเรามาเป็นมานาสังเกตไหมครับถ้าเกิดพืชโตปุ๊บมันก็จะยิงลำแสงมานี่โตปุ๊บมันจะยิงลำแสงตรงนี้แล้วมันก็จะยิงกลับเข้ามาที่เจ้าตัว source jar ของเรามันก็คือขวดเก็บมานานั่นแหละนะครับผมแล้วก็สามารถเอามานาไปใช้ได้ซึ่งตอนนี้เป็นแค่ตอนเริ่มต้นนะครับมันก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวอาจจะมีวิธีที่แบบหามานาได้เร็วกว่านี้หามานาได้แบบ infinity เลยก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ใช้แค่นี้ไปก่อนโอเคพอเราได้แล้วเราจะทำยังไงต่ออย่างที่ผมบอกครับผมว่าเราต้องทำเจ้า essence เราต้องทำเจ้าตัวนี้ครับผม essence ตัวนี้กับตัวนี้วิธีการทำมันต้องใช้เจ้าประมาณนี้ซึ่งเราต้องใช้เจ้าตัวนี้วางไว้ตรงนี้และเราต้องการอีก item หนึ่งก็คือเจ้าตัวไหนวะเดี๋ยวนะผมหาก่อนตัวนี้8อัน1 2 3 4 5 6 7และ8พอดีเลยแล้วเราก็วาง ตรงนี้ไว้4เพราะว่ามันใช้แค่4ก่อน เจ้าตัวนี้เราต้องใช้ source gem ไอ sugar แล้วก็นมวัว โอเคอันดับแรกเราหา sugar 1แล้วเราก็ใช้น้ำตาลนี้1แล้วก็ใช้นมวัวซึ่งต้องใช้ถังในการไปตัก โอเคได้แล้ว นมวัว จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องใช้ gem เจม หนึ่งอัน ไม่เราต้อง วางนี้ก่อน วางนี้ วางนี้ แล้วเราก็เอาเจ้ามานาของเรา มาแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็วางลงไป ทีนี้มันก็จะดูดมานาไปใช้ ปั๊บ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  แล้วก็จะได้ เรียบร้อย พอได้แล้วเราก็ นำมาเก็บไว้ที่เดิม อีกอันนึงที่เราจะทำก็คือเราต้อง ใช้ตัว Wings มันต้องใช้ขนนกกับธนู ซึ่งเราน่าจะมีนะ วางเข้าไป แล้วก็ วางไป มันก็จะเริ่มทำงาน โอเค จากนั้นเราก็เริ่มคราฟกันเลย tier หนึ่งเราต้องการตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อน รีบ ปั๊บ เราก็ใช้1 2 3ก็ใช้แอร์แล้วต่ออันดับต่อมาเราก็ต้องใช้ slime ball เราก็จะได้ที่เรียบร้อยครับผมตัวนี้ เราก็จะใช้ pouch แล้วก็1 2 3ตัวนี้วางลงไปเลย โอเคครับผมได้ที่เรียบร้อยแล้วเราก็เอา2ตัวนี้เนี่ยมาเรียนรู้1 2โอเค พอได้แล้วเราก็ทำการ กดตัว C ขึ้นมา และ เราต้อง ไปที่หน้าที่ผมเอาขอหน้าที่2แล้วกันเนาะเราใช้ใส่ ตัวเองเราใช้ leap ก่อน leap แล้วก็ amplify ทีนึง แล้วก็ใช้ bounce ประมาณนี้ เราก็กดคลิก วิวนะแล้วก็จะพุ่งไป แล้วก็ตกมาก็จะไม่เจ็บ เพราะว่าการ bounce คือการแบบเด้งอ่ะ เหมือนกันตกแล้วเด้งอ่ะ มันก็ไม่เจ็บ การ leap ก็คือการพุ่งนะครับผม แล้วเราก็ใส่ amplify ไปอันนึง ถ้าเกิดว่าอยากให้สูงขึ้นเราก็ใส่ amplify อันนึง แล้วมันก็จะกินมานาเยอะขึ้น แล้วก็ใส่เบาอย่าลืมต้องปิดท้ายด้วยเบาไม่งั้นเราก็จะตกมาตายนะครับ มันก็จะสูงขึ้น โอ้ประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็จะสามารถใช้ในการเดินทาง แบบนี้ได้ นะครับ แต่ว่าคำนวณมานานนิดนึง เพราะฉะนั้นผมก็จะ ขอใช้แค่ อันเดียว โอเค เราออกไปผจญภัยกันดีกว่าผมจะเจออะไรบางอย่างอยู่นะ โอเค เราไปทางทิศใต้กันลืมบอกกระเป๋าที่ผมครับให้มันกินอาหารอัตโนมัตินะ มันจะมีแบบว่าอันนี้ให้อยู่ก็แล้วก็กดว่ามันห้ามกินอันนี้กับอันนี้ก็บอกที่เราก็ใส่อาหารเข้าไป มันก็จะกินอาหารอัตโนมัติให้เรามีปราสาทแคมป์โจรด้วยอ่ะ โอ้แคมป์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยฮัลโหลโอ้ได้ผ้าคลุมอะไรมาด้วย โอ้ diamond พลาดได้ไงเนี่ย โอเค ได้ Codex Entry มาหนึ่งอันก็กดเรียนรู้ เพลท แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนกัน เราจะไปดูกันว่าข้างบนมีอะไร เลย ฮัลโหล มีมอน หนังสือ โอ้ย Treasure and Adventure await for you What เอาแล้วไง เปิดกล้อง เปิดกล้อง เปิ้ล ที่นี่เราเคลียร์แล้ว Explorer Warp Score ปั๊บไป Not Fairy Spark ปั๊บ ที่ไหนเนี่ย เอา ก็ที่เดิมนี่ เอา ที่ที่ผมเคยมาแล้วนี่ อะไรย่า เนี่ยก็ที่เรามาตักลาวา โอเคครับผมงั้นก็สำหรับ part นี้เราก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันเนาะเราได้เวทมนต์ที่สามารถ dash ได้ละ โอเคนะครับผมเราก็ได้สร้างฐานของเราไว้ที่หนึ่งนะครับผมก็คือเป็นฐานที่ค่อนข้างสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเราขอเคลมช้างตรงนี้ก่อน ก็คือ2ช้างนี้4ช้างเลยครับผมโอเคเราเคลมไว้นะครับให้มันทำงานตลอดเวลาโอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ part ที่3 part นี้นี่สำรวจแบบจุกๆไปเลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ part ต่อไปมาดูกันว่า part ต่อไปเราจะทำอะไรนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part ต่อไปครับผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วทำไมอันนี้ผมหายอีกแล้วเนี่ยแป๊บนึงรองเท้าหายตลอดเลยโอเคสำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเนาะไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้